เท่าที่ติดตามข่าวนะครับในคดีของลานพญานาคเนี่ยก็คือ การที่ลุงพลนะครับไปตัดต้นไม้นะครับเพื่อจะปรับพื้นที่ในการสร้างพญานาคนะครับที่เป็นข่าวนะครับหลายๆคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับศาลมุกดาหารก็น่าจะสืบพยานกันเสร็จสิ้นแล้วนะครับทั้งฝ่ายโจทก์แล้วก็จำเลยนะครับในคดี เกี่ยวกับลานพญานาคนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าคดีเนี่ยนะครับคือตามหลักแล้วเนี่ยกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้เนี่ยนะครับเขามีหลักก็คือต้องการที่จะคุ้มครองนะครับป่าไม้ของประเทศนะครับไม่ให้มันถูกแผ้วถางนะครับแล้วก็ไม่ให้มันถูกลุกลานนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าต้องลุ้นเนี่ยเสียวมากเลยนะครับเพราะว่า กฎหมายฉบับเนี่ยนะครับเขาออกมาเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์ที่จะปกป้องป่าไม้ดังนั้นนะครับในคดีเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะว่าโดยกฎหมายฉบับนี้แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ให้อำนาจทางเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแล้วก็ถ้าใครไปยุ่งกับผืนป่าเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ เสี่ยงนะครับผมเพราะว่า นิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับ ใน ข้อกฎหมายในส่วนเนี่ยนะครับศาลก็มองว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับน่าจะปฏิบัติงานนะครับโดยถูกต้องนะครับผมแล้วก็ถ้ามันมีพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ยนะครับว่าไปแตะต้นไม้หรือว่าไปทำอะไรแผ้วถางป่าเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงละนะครับผมนะฮะ แล้วก็ ใน เรื่องเนี่ยนะครับพนักงานอัยการนะครับก็เคยให้ความเห็นนะครับว่า คือถ้ามันมาในลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ค่อยชนะคดีสักเท่าไหร่นะครับผมส่วน แนวทางที่พอจะเป็นไปได้นะครับในคดีนี้นะครับก็น่าจะมีอยู่3แนวทางไม่เกินนี้หรอกครับอันดับแรกเลยนะครับยกฟ้องนะครับถ้ายกฟ้องเนี่ยนะครับก็คือหลุดหมดเลยนะครับ โทษปรับเราไม่คุยนะ แนวทางแรกยกฟ้อง แนวทางที่2นะครับ ศาลตัดสินว่าผิดจริงนะครับแต่ว่าโทษจำคุกรอลงอาญานะครับผมไอ้เรื่องโทษปรับเราไม่พูดถึงนะครับ แนวทางที่3ก็คือผิดจริง แล้วก็ติดคุกจริงๆนะครับ ไม่เกิน3แนวทางนี้นะครับไม่เกิน3แนวทางนี้นะครับก็คืออันดับแรกยกฟ้องอันดับ2ติดคุกรอลงอาญาอันดับ3ติดคุกไม่รอลงอาญานะครับไม่เกินนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเสี่ยงมากนะครับถ้าโชคดีจริงๆนะครับก็คงอาจจะติดคุกแล้วก็ไม่รอลงอาญานะครับผมอันนี้ถ้าโชคดีจริงๆนะครับ หรือไม่ก็ยกฟ้องนะครับก็มีอยู่2อย่างที่เป็นประโยชน์กับทางจำเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าสุดๆจริงๆศาลอาจจะสั่งจำคุกนะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าศาลจะตัดสินยังไงนะครับศาลยังไม่ตัดสินนะฮะอาจจะต้องรออีกทีนึงว่า3แนวทางเนี่ยนะครับ1ใน3เนี่ยนะครับมาแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ยังไงนะครับยังไงก็รอฟังคำสั่งศาลอีกทีนึงนะครับทราบว่าเดือน เมษายนนะครับรอติดตามกันอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ